สวัสดีค่ะทุกคนจะมาแล้วค่ะ สวัสดีในช่วงก่อนเที่ยงของวันเสาร์ที่ 5 พฤศจิกายน 2565 นะคะ แหมวันนี้จะมีความภาคภูมิใจมากจริงๆค่ะ ที่อยากจะนำภาพสวยๆ ของน้องแพทริเซีย กู๊ดและคุณโน้ตวิเศษรังสีสิงห์พิพัฒน์มาฝากให้ทุกคนได้ชมนะคะ หลังจากประกาศข่าวดีว่าจะเข้าพิธีวิวาห์ปลายปีนี้ ล่าสุดนางเอกสาวลูกครึ่งหน้าสวยแพทริเซีย กู๊ดก็ได้ควงคู่ว่าที่เจ้าบ่าวคุณโน้ตวิเศษ รังสีสิงห์พิพัฒน์เข้าเฝ้าสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกเพื่อขอประทานพร น้ำพระพุทธมนต์ณวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม ราชวรวิหาร เมื่อวันที่ 3 พฤศจิกายน 2565 ที่ผ่านมานี้นะคะ โดยงานนี้น้องแพทริเซียมาในลุคชุดไทยศิวาลัยสีขาวงาช้าง ซึ่งมีมูลค่าสูงถึง 800,000 บาทเชียวนะคะทุกคน ซึ่งแพทริเซีย กู๊ดก็ได้โพสต์ภาพบรรยากาศในพิธี พร้อมทั้งเขียนข้อความว่า นับเป็นมหาสิริมงคลอันสูงสุดแก่ชีวิตคู่ และครอบครัวของเรา ที่ได้เข้าเฝ้าถวายสักการะรับน้ำพระพุทธมนต์จากเจ้าพระคุณ สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก ณ วัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม เมื่อวันที่ 3 พฤศจิกายน 2565 ที่ผ่านมาค่ะ #แพทโน้ต ส่วนคุณโน้ตวิเศษก็ได้โพสต์ภาพบรรยากาศเช่นกันค่ะ และเขียนข้อความว่า ถือโอกาสได้มาทำบุญถวายสังฆทาน รวมถึงขอพร และรับพรที่วัดราชบพิตรเป็นอีกก้าวเล็กๆ ของพวกเราสองคนครับ #แพทโน้ต รวมไปถึงคลิปวิดีโอบรรยากาศใส่เพลง ยิ่งรู้จักยิ่งรักเธอ ศิลปินดาแอนโดรฟิน เป็นเพลงประกอบเขียนแคปชั่น ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองทางเดินของเราสองคนที่กำลังจะก้าวเดินกันต่อไปด้วยครับ #แพทโน้ต ท่ามกลางคอมเมนต์แสดงความยินดี ทั้งคนในวงการบันเทิง รวมถึงแฟนๆ หลายร้อยข้อความ บันเทิงไทยรัฐออนไลน์ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะจิ๊กก็ขอแสดงความยินดีกับทั้งสองคนด้วยนะคะ ขอให้สองคนรักกันมั่นคงยั่งยืนตลอดไปนะคะสำหรับวันนี้จิ๊กขอจบการรายงานแจ้งให้ทราบเกี่ยวกับคู่บ่าวสาวคู่ใหม่แห่งวงการบันเทิงของเมืองไทยของเรานะคะ ขอให้ทุกคนสุขสันต์วันเสาร์นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
Until you love with all your heart and soul.